ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อศรเพชรนะคะ
ครับครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านทุกๆคนเลยเนาะ
ครับผมวันนี้ก็จะขอแนวทางเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ศรเพชรนะครับผม
ครับผม
อืมของพ่อเป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
เป็นสูตรคำนวณจากตำรา
ครับ
จากตำตำราเป็นตำราเขาเรียกตำราโบราณนะเนาะมัน
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าอ่าตำราโบราณเขาเรียกว่า เป็นเลขกำลังวันเป็นสูตรกำลังวัน
อ๋อครับของคุณพ่อนี่ใช้มากี่ปีแล้วครับ
เอ่อใช้มาตั้งแต่ คือตำรานี่รวบรวมทำมาตั้งแต่พศยี่สิบเก้า
อ๋อพศยี่สิบเก้า
ครับตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าก็ทำมาก็ใช้เรื่อยมาใช้เรื่อยมา แต่ว่า ถามว่าอดีต อดีตนะผมเคยทำซองขาย
ครับ
อืมอดีตเคยทำซองขายแล้วก็ แล้วก็แจกแจกถึงทำซองแจกฟรีเคยนะเคย
อ๋อทำซองแจกฟรีเลยใช่ไหมพ่อ
ครับเคย
อ๋อเมื่อก่อนถูกบ่อยใช่ไหมครับพ่อ
ก็ก็ มันมันก็มีสองอย่างเนาะมีผิดบ้างบ้าง
ครับ อ๋อครับ
แต่ตัววิ่งนี่ที่ตามบ้านเขาเรียกว่าเซียนหวยอะเนาะ
ครับ
อ่าคนแถวบ้านเขาเรียกว่าเซียนหวยก็ ใครดีใครเก่งใครมีเลขมาโชว์ก็เคย เคยลงแข่งกันนะ
อ๋อครับ
เคยลงแข่งกันห้าคนหกคนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ส่วนมากจะใช้ ที่ลงแข่งกันจะใช้เลขสองตัวมาตัวสองตัวมาตัวอย่างนี้
อ๋อครับ
คือพอแข่งสรุปกันแล้วก็ก็ไม่เคยเสีย
อ๋อครับ
เลขของเราจะติดตลอด
อ๋อมีติดตลอดเลยใช่ไหมครับพ่อ
อ่า
อ๋อคืองวดก่อนนี้ของพ่อเข้าตัวไหนครับพ่อ
งวดที่แล้วนี่สี่วิ่งสี่
อ๋อเข้าสี่หนึ่งใช่ไหมครับพ่องวดก่อนบน
อ่า เข้าสี่หนึ่ง
อืมครับอันสูตรของพ่อนี้เป็นบนหรือว่าเป็นล่างครับพ่อ
เป็นเป็นข้างบน เป็นเลขบน
อ๋อเป็นบนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
เป็นข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
อืมค่ะ
อย่างเดียว
ครับอืมหลักๆนี่ของพ่อเข้ามากี่งวดแล้วครับพ่อ
ไม่ใช่ สูตร เดี๋ยวนะ มันมันเลขมัน อ่าหมายถึงว่าสูตรของพ่อเนี่ยผมพ่อจะใช้เลขสี่ตัว สี่ตัวเป็นเลขเด่น
ครับ
ค่ะ
สี่ตัวเป็นเลขเด่นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเลข ดินน้ำลมไฟอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันเป็นสูตรโบราณ เป็นสูตรโบราณ
ครับ
ก็เป็นชอบคำนวณเนาะใช้
ครับ
เลขที่ใช้คำนวณมาเนี่ยใช้เลขย้อนหลังยี่สิบห้าปี
อ๋อเลขย้อนหลังยี่สิบห้าปี
ย้อนหลังยี่สิบห้าปีแล้วก็เอามาคำนวณเอามาคำนวณออกมาว่าเลข อย่างวันอาทิตย์มันจะออกเลขอะไร
ครับ
วันจันทร์จะออกเลขอะไรอย่างเงี้ย จนจนครบเจ็ดวันเราก็ทำข้อมูลเขาไว้แล้วก็ แล้วก็บันทึก บันทึกก็ทำเป็นตำราเป็นเล่มเลย
อ๋อครับ
ตำราก็ใช้ชื่อว่าแบ่งกันรวย
อ๋อตำราแบ่งกันรวย
อ่าตำราแบ่งกันรวย
ครับ
สูตร สูตรเลขวิ่งประจำวัน
ครับ
จัดทำโดยอาจารย์ศรเพชร
โอ้อาจารย์ศรเพชรอันทีนี้ขออนุญาตถามพ่อหน่อยครับ
ก็ ครับผม
ของงวดนี้พ่อคำนวณได้ตัวไหนบ้างครับงวดนี้
วันนี้ได้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
เป็นเลขเด่นใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเลขเด่นใช่ไหมครับพ่อ
เป็นเลขเป็นเลขเด่นเลย
อ๋อครับเก้ากับศูนย์นะครับ
มันจะมีพ่อก็ใช้เลขสี่ตัวนั่นแหละพ่อ
ครับ
พ่อใช้เลขสี่ตัว
ครับ
แต่แต่เราก็มีตัวดึง เราก็ดึงออกมา มันมีเลขสี่ตัว
ครับมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
ดินน้ำดินน้ำลมไฟก็มีหนึ่งแปดเก้าศูนย์
อ๋อหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ
ครับ แล้วก็มันชน มันชนกันหลายสูตร
ครับ
สูตรของพ่อเยอะสูตรของพ่อนี่ที่ทำในในในตำราที่บันทึกเขาไว้นี่นะในตำรานี่มัน มีประมาณสิบสิบสิบสองสูตร
อ๋อสิบสองสูตรนะครับ
ใช้ประจำไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่การคำนวณการคำนวณเราก็มีเทคนิคช่วยบ้าง
ครับอืมครับ
แต่จะสิบสิบเอ็ดสูตรสิบสองสูตรนี่ส่วนมากเราจะเน้นเวลาเวลาเราคำนวณเราก็จะเน้นเลขตัวชน
ครับ
เน้นตัวชน
ทีนี้
เน้นตัว
อันของงวดนี้คุณพ่อคำนวณได้ตัวไหนบ้างครับจับคู่ครับพ่อ
จับคู่มีเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าสอง
ครับ
เก้าสาม
สามเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ด
ครับ แล้วก็ตัวรองก็ตัวรองก็ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อ๋อศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ด
ครับแต่เลขมันมีสี่ตัวก็ตัดแปดออก
ครับ
ตัดแปดออกก็เหลือเลข
ศูนย์หกบอก
เก้า
อืม
ศูนย์หนึ่งตอนนี้พอลงไปแล้ว ลงลงแล้วก็ยังยังเดี๋ยวรอ
ครับ
รอรอให้ยายส่งไปให้
อ๋อครับก็คืออันนี้เป็นสูตรบนอย่างเดียวใช่ไหมครับพ่อ
ครับบนอย่างเดียวครับผม
อ๋อครับอ๋อส่วนใหญ่พ่อเน้นเป็นสองตัวใช่ไหมครับ
จริง ๆ ชอบคำนวณสามตัว
อ๋อครับ
แล้วก็มีเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าสองตัวนี้เขาจะเรียกต้นเล็กกันเนาะ
อ๋อครับครับ
ก็ อย่างเก้าเนี้ย ตอนนี้พ่อชอบสุดๆในในชอบส่วนตัวนะ
ครับ
เก้าสาม
อ๋อเก้าสาม
ศูนย์ ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสาม
อ๋อครับ
มันจะมีเลขชุดชุด เอ่อ ตัววิ่งหนึ่งตัวจะมีเลข ถ้าถ้าชุดเต็มๆเนี่ยมันจะมีหกหกชุด
อ๋อครับ
อันนี้เราตัดมาคัดตัดมาเหลือสี่ชุด
ครับอืม
เหลือสี่ชุดก็สี่สามสิบสองตัววิ่งตัววิ่งสามตัวก็มีสิบสองชุด
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยตัวกันมันไม่ค่อยมาส่วนมากมันก็จะมาตัวเด่นกับตัวรองนั่นแหละ
อ๋อครับครับครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ศรเพชรนะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผมงวดนี้นะครับ
ผม
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผมครับผมเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวย
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนอุตรดิตถ์นะคะ หรือว่าอาจารย์ศรเพชรนะคะ เป็นสูตรบนอย่างเดียวนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ